สบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่องห้า
มาถึงช่วงแรกของรายการกันบ้างค่ะ กับโครงการคมชัดลึกฝึกอาชีพอร่อยแน่นอน ที่ทางบริษัทไทยเทพรสจำกัดมหาชน ไปร่วมสนับสนุนผลิตภัณฑ์สำหรับใช้ในการสอนทำอาหาร โดยเริ่มสอนมาตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมแล้วนะคะ หลักสูตรและการเรียนการสอนของโครงการนี้จะน่าสนใจเพียงใดนั้น ต้องไปติดตามกับช่วงนี้เลยค่ะ World of Food by ภูเขาทองค่ะ
ช่วง World of Food by ภูเขาทอง
I came to introduce my man, Bruno.
Uh, no question, girl, your love has got me feeling up.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีพี่คาร่าด้วยนะคะ ตอนนี้เจนนี่ก็ได้มาอยู่หน้าห้องฝึกอบรมโครงการคมชัดลึกฝึกอาชีพอร่อยแน่นอนค่ะ แม้โครงการดีๆแบบนี้นะคะ ทางบริษัทไทยเทพรสจำกัดมหาชน หรือภูเขาทองของเราก็ได้ให้การสนับสนุนตลอดทั้งปีเลยค่ะ ซึ่งผู้เข้าร่วมโครงการนะคะ ก็มีตั้งแต่คุณผู้ชมทางบ้านค่ะ สมาชิกหนังสือพิมพ์คมชัดลึกนะคะ รวมไปถึงแฟนเพจของไทยเทพรสนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะทางภูเขาทองของเราก็ได้คัดเลือกวิทยากรพิเศษที่จะมาสอนค่ะ วิธีการทำก๋วยจั๊บเจ ราดหน้าเจสูตรแมนดาริน แต่วิธีการเรียนการสอนจะน่าสนุกน่าสนใจแค่ไหน เดี๋ยวคุณผู้ชมตามเจนนี่เข้ามาเลยค่ะ ว้าว คุณผู้ชมคะ นี่ค่ะผู้สนับสนุนของเรากำลังเรียนกันอย่างขมักเขม้นเลยค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะ ต้องบอกว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการประกอบอาชีพเสริม หรืออยากได้สูตรเมนูอาหารจากร้านดังๆ ไปลองทำรับประทานกันเองเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับโครงการคมชัดลึกฝึกอาชีพ โดยในปีนี้นอกจากบริษัทไทยเทพรสจำกัดมหาชน จะร่วมสนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการเรียนการสอนตลอดทั้งปีแล้ว ยังได้แตกยอดโครงการคมชัดลึกฝึกอาชีพอร่อยแน่นอนขึ้นมา ในทุกวันศุกร์ค่ะส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับวัตถุประสงค์และที่มาของโครงการจะเป็นยังไงนั้น ตามน้องเจนนี่ไปพูดคุยกับคุณดวงกมลโชตนา กรรมการผู้อำนวยการบริษัทเนชั่นมัลติมีเดียกรุ๊ปจำกัดมหาชนกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เจนนี่ก็ได้นั่งอยู่กับคุณดวงกมลโชตนากรรมการผู้อำนวยการบริษัทเนชั่นมัลติมีเดียกรุ๊ปจำกัดมหาชนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณดวงกมลคะอยากจะสอบถามถึงโครงการคมชัดลึกฝึกอาชีพอร่อยแน่นอนนะคะ ว่ามีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
ค่ะโครงการคมชัดลึกฝึกอาชีพอร่อยแน่นอนเนี่ยนะคะก็เป็นโครงการที่ต่อยอดนะคะมาจากโครงการคมชัดลึกฝึกอาชีพ นอกเหนือจากข่าวสารที่เราจะให้เป็นปกติแล้วเนี่ยคมชัดลึกก็อยากจะส่งส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยมีอาชีพเสริมนะคะเรียนไม่นานก็สามารถที่จะไปประกอบอาชีพได้แล้วก็เพิ่มรายได้ได้
แล้ว การคัดเลือกล่ะคะวิทยากรที่จะมาสอนแต่ละเมนูอะค่ะเรามีเกณฑ์การคัดเลือกอย่างไรบ้างคะ
โอ้เราต้องเลือกเลยว่าผู้ที่มีประสบการณ์เขาทำอยู่แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นถึงจะมาสอนให้คนเนี่ยประสบความสำเร็จได้ค่ะ
คุณดวงกมลคะสุดท้ายนี้เจนนี่อยากจะให้คุณดวงกมลฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่สนใจอยากเข้าร่วมโครงการนี้บ้างนะคะ
ค่ะก็เชิญผู้สนใจทุกท่านนะคะที่อยากจะมาร่วมฝึกอาชีพกับคมชัดลึกฝึกอาชีพอร่อยแน่นอนสนับสนุนโดยภูเขาทองเนี่ยนะคะก็ติดต่อมาได้เราโดยตรงนะคะตลอดทั้งปีเพราะฉะนั้นเพราะจะมีโครงการดีๆแล้วก็มีผู้ประกอบวิชาชีพที่เก่งๆนะคะที่เราคัดเลือกไว้แล้วเนี่ยมาร่วมกันถ่ายทอดวิทยายุทธนะคะในการทำอาหารทำได้ทำกินเองก็อร่อยทำขายก็รวยนะคะได้ตลอดทั้งปีค่ะ
ค่ะและวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณดวงกมลมากนะคะที่ให้เจนนี่ได้มารู้จักโครงการดีๆแบบนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับเมนูที่คุณทภาพิมพ์สวลักษณ์สกุลเจ้าของร้านข้าวขาหมูแมนดารินนำมาสอนนั้นได้แก่ก๋วยเตี๋ยวหลอดเจปอเปี๊ยะเจ ราดหน้าเจและก๋วยจั๊บเจค่ะซึ่งแต่ละเมนูนั้นจะมีเคล็ดลับการปรุงให้อร่อยยังไงบ้างนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
อาหารเจแต่ละเมนูที่ความอร่อยนะคะ ก็อยู่ที่น้ำซุปนะคะ แล้วก็เครื่องปรุง อย่างราดหน้าเจเนี่ยเราก็ใช้ ทั้งซีอิ๊วถั่วเหลือง แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียว ในการปรุงเพื่อได้รสชาติของความหวานของน้ำซุป เคล็ดลับในการทำอาหารเจนะคะ อยากจะฝากให้กับทุกๆคนเลยนะคะ หัวใจหลักของมันก็คือซอสปรุงรส ก็อยากให้ลองเลือกผลิตภัณฑ์ที่เป็นของเจล้วนๆ
คือชอบทานก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับ แล้วก็อยากทำเป็นเพื่อทำเป็นอาชีพเสริมด้วยครับ อาจารย์สอนละเอียดนะครับ รสชาติใช้ได้น่าสนใจครับ
ที่ชิมนี่คือก็ไม่ต้องปรุงเลยใช้ได้เลย หลักสูตรที่เนี่ยจริงๆแล้วมีสองหลักสูตร แต่ว่าพอมาจริงๆแล้วเสริมให้หลายวิชาก็ก็คุ้มค่าค่ะที่มาค่ะ
แม้คุณผู้ชมคะแค่เห็นการเรียนการสอนก็น่าสนุกแล้วใช่ไหมคะถ้าคุณผู้ชมอยากเป็นส่วนหนึ่งในโครงการดีๆแบบนี้แล้วแล้วก็ง่ายๆเลยค่ะแค่เข้าไปกดไลค์ในหน้าแฟนเพจไทยเทพรสแล้วบอกว่าอยากเข้าร่วมโครงการนี้ค่ะแต่บอกเลยนะคะว่ารีบๆหน่อยค่ะเพราะเขารับจำนวนจำกัดนะคะและตอนนี้พูดไปได้กินไปโอ้โหท้องไส้ปั่นป่วนถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเจนนี่ต้องขออนุญาตไปร่วมแจมกับพี่ๆเขาก่อนนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตาภูเขาทอง
คุณผู้ชมที่สนใจสามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ของไทยเทพรสนะคะ ไม่แน่ค่ะ เถ้าแก่คนต่อไปอาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ ส่วนตอนนี้ขอพักสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ จะพาไปกินปูดูเรือบิน แต่จะเป็นที่ไหนนะคะ ติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
สบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่องห้า